สวัสดีค่ะพิมพ์ค่ะวันนี้นะคะ มาพบกับคลิปที่เกี่ยวกับน้องหมาน้องแมวกันนะคะ ก็ส่วนใหญ่ที่พิมพ์ทำคลิปของน้องหมาน้องแมวเนี่ยก็จะเป็นแนว short clip นะคะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ แต่วันนี้เนี่ยเลื่อนดูข่าวไปเนี่ยก็มาเจอข่าวเรื่องของยาปลอมในสัตว์นะคะ วันนี้ก็เลยจะมาแชร์กันนะคะว่าข้อเสียของยาปลอมนี่มันอันตรายแค่ไหนค่ะ ปัจจุบันนี้เราสั่งซื้อยาออนไลน์กันได้ง่ายมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยก็ราคาถูกกว่าการพาน้องมาหาหมอซะอีก คือยาบางตัวหน้าตาคล้ายๆกันกับที่หมอจ่ายหรือหน้าตาเหมือนกันเลย แต่พอซื้อออนไลน์แล้วมันถูกกว่าใช่ไหมคะ ก็จริงๆแล้วก็เป็นหนึ่งทางเลือกของผู้บริโภคนะคะ แต่ว่าณปัจจุบันเนี้ยก็มีการขายยาปลอมก็คือหน้าตาเนี่ยเลียนแบบแบบยาจริงเนี่ยแทบจะเหมือนเปียบเลยนะคะ ดูแบบค่อนข้างยากเลยว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมอะนะคะ แถมยังขายในราคาที่ดีๆก็คือขายถูกมากๆเลยนะคะ ก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยซื้อมาใช้กัน จริงๆแล้วเนี่ยสัตวแพทย์เนี่ยก็ไม่แนะนำให้ซื้อยามารักษาน้องหมาน้องแมวด้วยตัวเองนะคะ เนื่องจากว่าการใช้ยาในสัตว์เนี่ยมันจะมีขนาดการใช้ที่จะขึ้นกับน้ำหนักตัวของสัตว์แล้วก็สปีชีส์ของสัตว์นั้นๆ ดังนั้นเนี่ยสัตวแพทย์เนี่ยจึงต้องทำการตรวจวินิจฉัยก่อนเพื่อหาสาเหตุว่าเป็นอะไรแล้วจะจ่ายยานั้นให้กับน้องๆไป ป้อนหรือว่าไปใช้ไปทาไปรักษาต่อที่บ้านอะไรประมาณนี้นะคะ ดังนั้นในสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ในการใช้ยาในสัตว์ก็คือ หนึ่งก็คือตรงกับสาเหตุที่น้องเป็นหรือเปล่า สองก็คือขนาดยาที่ใช้เนี่ยเหมาะกับขนาดของตัวน้องเขาหรือว่าสปีชีส์ของน้องเขาหรือเปล่านะ ประมาณนั้นเลยนะคะ การซื้อยาออนไลน์มันก็สะดวกเนาะแล้วก็ได้ในราคาที่แบบไม่แพงแบบถูกมากเลย อันนี้หมอขอพูดตามตรงเลยนะว่าบางทีเนี่ย ยาที่อยู่ในออนไลน์อะราคาถูกกว่าที่หมอสั่งซื้อจากบริษัทเสียอีก อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอย่างเงี้ยพวกนี้อาจจะมีโอกาสที่จะเป็นยาปลอมได้ ดังนั้นก็คือเราอยากจะมาแนะนำว่าอะไรที่มันถูกมากๆค่ะ เราก็หลีกเลี่ยงที่จะซื้อมาใช้ดีกว่า ไปหาคุณหมอให้คุณหมอเขาวินิจฉัยหาสาเหตุก่อน เขาจ่ายยาให้ อย่างนั้นน่าจะตรงตามโรคที่น้องเป็นมากกว่า แล้วก็น่าจะดีกับน้องมากกว่านะคะ ทีนี้ยาปลอมที่เจอบ่อยๆนะก็คือเป็นยาที่เลียนแบบยาของจริงนะ แม้แต่แพคเกจจิ้งก็เหมือนกันมากๆเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มแชมพูยา ยาหยอดหูหรือแม้แต่ยาปฏิชีวนะบางตัวนะคะ ซึ่งก็อย่างที่บอกนะคะ เราควรจะหาสาเหตุที่น้องหมาน้องแมวเขาเป็นก่อน แล้วค่อยจ่ายยาตามโรคนั้น ดีกว่าการซื้อมาใช้เองแน่นอนนะคะ ดังนั้นพาไปพบหมอก่อนที่จะซื้อมาใช้ดีกว่าค่ะ นอกจากเรื่องยาปลอมแล้วนะคะ ก็ยังมีอีกเรื่องนึงก็คือยานอกทะเบียนหรือว่ายาเถื่อนนะคะ อันนี้มันก็แบบมีมานานมากๆแล้วตั้งแต่ก่อนสมัยที่จะมีการขายออนไลน์อีกนะ เป็นระดับแบบ สิบถึงสิบห้า ปีเลยนะคะ ก็คือเป็น ที่ฮิตมากๆที่เจอบ่อยที่สุดก็คือพวกยากำจัดเห็บหมัดนะคะ ปัจจุบันนี้เจ้าของน้องหมาน้องแมวก็จะเห็นว่ายากำจัดเห็บหมัดมีหลายรูปแบบมาก ไม่ว่าจะเป็นแบบกินแบบฉีดแบบหยดหลังใช่ไหมคะ แล้วก็มีการพัฒนาตัวยาแล้วก็ยี่ห้อต่างๆเนี่ยออกมามีจุดดีจุดเด่นแตกต่างกันด้วย จะแตกต่างจากสมัยก่อนที่อาจจะมีตัวเลือกน้อยหน่อยปัจจุบันนี้ตัวเลือกเยอะ พวกยาเถื่อนหรือว่ายานอกทะเบียนเนี่ยเขาไม่ได้ทำการศึกษาหรือว่าวิจัยมาโดยตรงนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะเกิดผลเสียกับร่างกายสัตว์ได้ ซึ่งผลเสียที่เกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะไม่เกิดทันทีนะ แต่ว่ามันจะเป็นการเหมือนว่าตายผ่อนส่งอะค่ะ ทำให้อายุขัยน้องลดลง แต่ก็มีบางเคสที่โชคร้ายหน่อยใช้แล้วเกิดเอฟเฟกต์ขึ้นมาทันทีเลยก็มี ดังนั้นจึงอยากจะขอแนะนำนะคะว่าถ้าอยากกำจัดเห็บหมัดก็ควรจะปรึกษาสัตวแพทย์นะคะ ใช้ยาที่มีทะเบียนรับรองมีงานวิจัยรองรับพวกนี้จะปลอดภัยกับน้องเขา มากกว่าการซื้อยามาใช้เองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นยาเถื่อนหรือว่ายาปลอมนะคะ ขึ้นชื่อว่าเป็นของปลอมของเถื่อนเนี่ย มันก็สร้างผลเสียต่อสุขภาพของน้องหมาน้องแมวได้นะคะ ผลเสียที่เกิดขึ้นเนี่ยก็สามารถส่งผลกระทบได้ทั้งระบบการทำงานของไต ตับ ระบบประสาท ระบบการทำงานของหลอดเลือด หัวใจ ทำให้น้องเนี่ยพิการหรือว่าถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะคะ อย่างที่บอกนะเหตุการณ์เหล่านี้มันอาจจะไม่โชคร้ายเกิดขึ้นในทันทีที่ใช้ยา แต่ถ้าเราใช้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็ได้ผลดีอะเนาะ เออ มันก็ใช้แล้วก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยอะไรเงี้ย วันนี้ไม่เป็นอะไรค่ะ แต่ในอนาคตเนี่ยอาจจะทำให้น้องเขาเนี่ยมีอายุขัยที่สั้นลง แล้วก็ส่งผลกระทบตอนที่เขาแก่ชราก็ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยคลิปนี้ก็เลยอยากจะมาขอแนะนำแล้วก็ขอเตือนภัยเล็กๆนะคะว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยการซื้อที่มันแบบซื้อง่ายซื้อสะดวกมากขึ้นมีการซื้อออนไลน์ได้ง่ายๆเลยเนี่ยให้เราระวังนะคะ อะไรที่มันราคาถูกมากๆที่มันแบบเฮ้ยแบบถูกจังเลย แล้วก็สรรพคุณเลิศมากๆอะไรเงี้ย อืม อาจจะต้องฉุกคิดนิดนึงว่า เอ๊ะ มันเป็นของปลอมไหม หรือว่ามันเป็นของเถื่อนหรือเปล่านะ อะไรเงี้ย จะให้ดีที่สุดถ้าน้องไม่สบายไปหาสัตวแพทย์ให้หาสาเหตุของโรค และให้คุณหมอจ่ายยาให้ตรงกับโรคนั้นๆ ตรงกับน้ำหนักตัวสายพันธุ์หรือว่าสปีชีส์ของน้องเขานั่นคือจะดีที่สุดเลยนะคะ และพบกันใหม่กับ Vet Talk นะคะ วันนี้หมอพิมพ์ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ